ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดโฟมครับ ใส่เบ็ดโฟม เบ็ดปลากด เหยื่อหมักน้ำมันหมูครับ นี่ก็เบ็ดโฟมครับ อันนี้น้ำบกมาแฮงแล้วก็มาใส่ลองเบิ่งก่อนครับ สิมีปลากดกินเบ็ดบ่ครับพี่น้อง อันนี้ก็มาใส่มาลองเบิ่งนะครับพี่น้อง มาบอกพี่น้อง มื้ออื่นเช้าผมก็ค่อยมายามมาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ นี่มันหมู น้ำมันแข็งเลยพี่น้อง บ่แม่นน้ำนะครับ น้ำมันแข็ง น้ำมันติดหนังครับ เอามาหมักนะครับ น้ำมันหมู น้ำมันแข็ง ខ្លាញ់ជ្រូក ខ្លាញ់ភ្នងជ្រូកครับ ភ្នងជ្រូក ជាប់ស្បែក ភ្នងវារឹងៗ យកមកหมัก หมักน้ำมันหมู โอ้ อันนี้ก็หมักไว้ 3 คืนนี่เนาะ อากาศร้อนๆ สิหมักไว้ดนบ่ได้หรอกครับ มันเปื่อย 2 คืน 3 คืนอย่างครับ บ่ได้ใส่มาดนแล้วครับ ก็จักจั่งใดบุนี่ มาลองเบิ่งครับ มีปลากดขึ้นเบ็ดบ่ โอ้ น้ำกะบกมาแฮงตื้นเติบอยู่ครับ หนองทางพี้ ปลากดมีแต่ตัวใหญ่ๆ งามๆ นะครับ เคยใส่ครับ เคยใส่มาดนแล้วครับ ก็ โอ้ ปลากดมีแต่ตัวงามๆ เลย อันนี้ก็มาลองอีกนะครับ ปลากดไตรเฉลียงเด้อ ไตรเฉลียง ไตรเฉลียงก็คือปลากดนะครับ ไตรเฉลียงธม ครับ มามื้อนี้ก็มาเว้าภาษาเขมร บอกพี่น้องมานำแปล ไตรเฉลียงธม คือปลากดใหญ่นะครับ ธมก็คือว่าใหญ่ มื้อนี้ก็มาบอกภาษาเขมรไปนำจักหน่อย พี่น้องได้ฮู้ พี่น้องอยากฮู้เขมรก็มาเรียนได้นะ โอ้ น้ำตื้นเลยเนาะ น้ำน้อยๆ จังซี่ มันทรงสิคืออยู่พี่น้อง คันมีปลาดอกว่า คันบ่มีปลาก็คือว่าบ่นี่แหละ แต่ปลาก็หลายอยู่แล้ว ย้านแต่ว่ามันบ่กินเบ็ดนั่นแหละ คือมื้อนั้นไปใส่อยู่หนองทางไปตีนพุ้น น้ำทางฝายพุ้นครับ ก็ถืกบ่หลายครับ ทางเฮือเก่าอยู่ เหยื่อหมัก โอ้ น้ำข้างๆ ตื้นแฮงอยู่ พี่น้องก็เบิ่งส่ำนี้แล้วเนาะ ก็ลุ้นเบิ่งมื้ออื่นเช้านำกันอีกเทื่อหนึ่งเลยครับ ว่าสิหมานบ่ครับ ปลาสิกินเบ็ดบ่มื้ออื่นเช้าพุ้นแหละ มาลุ้นอีกเทื่อหนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนเด้อครับ พ้อกันใหม่มื้ออื่นเช้าพุ้นนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ